มหาวิทยาลัยขอนแก่นเพิ่นนั่นเพิ่นได้งบประมาณ เพิ่นได้งบประมาณพันกว่าล้านสิมาสร้างเป็น
แต่ว่าตอน
หมู่บ้านหมอลำแหมครับ
ของ
หมู่บ่แม่นหมู่บ้านหมอลำซื่อๆเด้หมู่บ้าน
เขาเป็นคนหยัง
ศิลปวัฒนธรรมแหม คล้ายๆกับว่า รองรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศแล้วครับมีทุกอย่างเลยในหมู่บ้านนั้น มีการแสดงมีการ มีการแสดงมีการ ทอผ้ามีการเอียงเขาเห็นเขาเอิ้นมาประชุมตอนนั้น เออสิว่าให้ฟัง หมอลำเขาจะมีการสอบใบ สอบ สอบใบประกอบวิชาชีพ ได้บัดนี้ เขาสิบังคับให้หัวหน้าแต่ละวงเนี่ยหรือองค์กรที่เกี่ยวกับหมอลำเนี่ยต้องรับรับ รับเฉพาะคนที่มีใบใบ ประกอบวิชาชีพคือจังเขาเป็นหมอเขาก็ต้องไปสอบ เป็นทนายเขาต้องไปสอบเป็นครูเขาต้องไปสอบใบสอบครูแม่นบ่บัดนี้หมอลำเขาก็สิได้สอบหมอลำเด้
ผู้ใดจะเป็นผู้ออก
อ่า เอ่อมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์องค์กรของ เป็นรัฐบาลเด้เป็นเป็นราชการเด้พี่แดง
บัดนี้เวลาเขากรอก
เออรองรับ
เอกสารอย่างเป็นอาชีพอาชีพ
คือยังเขาเป็นเชฟ เป็นอาชีพหมอลำจังซี่แหม ยามเวลาเขาไปต่างประเทศเขาก็
อื่นๆเราก็สิเขียน
เออเขา เขาเขามีช่องว่าอาชีพเนี่ยเขาเขาว่าอาชีพส่วนตัวเนี่ยเขาเขาเพราะว่าเขาอาชีพเขามันบ่ทันระบุบ่บัดนี้เขาระบุเลยว่าอาชีพหมอลำ อาชีพแรกที่เพิ่นเรียนเลยคือโขนติโขนแล้วก็ หมอลำเป็นอาชีพที่สองที่เพิ่นสิมีใบประกอบ วิชาชีพให้ผู้สอบเขาสิมีหน่วยสอบ ปีละเทื่อเขาต้องไปลงสมัครสอบ
แต่ใบประกอบวิชาชีพกูก็ยังถ่ายรูปส่งหมู่เนาะ
เขาก็สิมีระดับพร้อมเด้มีซี่พร้อมเด้แม่นบ่อาจมื้อนั้นเขาไปประชุม
ข้อสอ
มีมีซี่พร้อม ได้ฮอดคำนำหน้าใหม่พุ่นเด้คือจัง อ่าดอ แม่นครับคือจังนายแพทย์เพิ่นก็นพ
เป็นตำแหน่งเป็นขั้นเลื่อน
นายแพทย์แม่นบ่ หมอลำเขาก็สิเป็นมีอักษรย่อบ่แม่นนางเด้บัดนี้เป็นอักษรย่ออื่น
มอลอ
หมอลำ
มอลอ มอลอมันเป็นม่อมหลวง ถ้ากับมอลออะไรด้วย หอมอลอจังซี่ได้บ่
มลรหมอลำเรื่อง มลซอหมอลำซิ่ง
หมอลอ
เฮาเฮาไปเฮ็ด
มลม มลมเต็มหมอลำหมู่
อ๋อหมอลอลอ
มหมอลำหมู่
อ๋อหมอลอ
มลม
เขาสิเริ่มปีหน้านี่แม่นบ่
สอบ
เร็วๆนี่ล่ะต้องสอบ
มอลอทอหมอลำสอบ
อุกอ่างมองที่สอบภาคปฏิบัติแม่ อุกอ่างมองที่สอบภาคปฏิบัติที่สอบภาค
ส่วนมากสิเป็นปฏิบัติล่ะแม่นบ่ ส่วนมากสิสอบภาคปฏิบัติ อ้ายสิได้เป็นอาจารย์คุมสอบ <laughs> คุมอยู่ในวงเฮาก่อนนี่แหล้ว
โอถือที่มันเนาะ
ลงมา
อ่า
โอถือคิวมาเนาะโอถือเคียงมา
อ่าคุณหมอลำคนนี้โอเค ซีไมเนอร์ซี
ดี
บ่ผ่านดอกค่ะ
สวัสดีครับ
เอาสุดคือกันเลยขึ้นเวทีเหมือนนี้
มันจะว่าไปประเทศไทยเลยสอบหมอลำ
ที่สอบของวิชานี่ล่ะวิชานี่ที่ใดเนี่ย C A minor C minor G minor นี่ล่ะ
ง่ายได้แม่เฮ็ดเฮ็ดธุรกรรมเฮ็ดธุรกรรมเฮ็ดอหย่างสิง่าย
อืมเขามีอาชีพรองรับ
มันสิจะมีความน่าเชื่อถือ
มีความน่าเชื่อถือ ไปต่างประเทศจั่งซี้ก็สิ ไปในฐานะอาชีพแบบนี้เลย
number one เลย
ก็เป็นอาชีพ
หมอลำ number one เลยบัดนี้
หมอลำก็สิง่ายขึ้น
ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับหมอลำ
แต่ว่ามันก็เป็นการคัดกรองพร้อมล่ะ
คิดตันมีกี่เกรด
ต่างประเทศเขาเฮ็ดแบบนี้ต่างประเทศบัลเล่ต์อาชีพบัลเล่ต์ ละครเวที เนี่ย
หมอลำนี่คือคือคือหมอลำเดะบ่บ่ได้เกี่ยวกับแดนเซอร์
จงบอกเทคนิคการใช้สอแขก แม่ จะตอบพอดีได้ปะจงบอกเทคนิคการใช้สอแขกที่ถูกต้อง
อันดับแรกเหลาก่อนค่ะ เหลาให้มันเป็นมนมนค่ะ
เรา แหลมคิด
มื้อนี้
แหลมไม่ได้ค่ะถ้าแหลมมันจะถ่างตา
คืนหมู่ข้อย กับ